จะทำยังไงดีคะเมื่อทะเลทรายซาฮาราจะไม่เป็นทะเลทรายอีกต่อไปแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือรายการ greenventure รายการที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราว Green Green ในทุกๆแง่มุมนะคะ ซาฮารานะคะเป็นทะเลทรายที่ครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่มากมันกินพื้นที่ถึง เก้าจุดสอง ล้านตารางกิโลเมตรเป็นสัญลักษณ์แห่งความแห้งแล้งที่ยืนยาวมามากกว่า ห้าพัน ปีวันนี้พื้นที่ที่เคยได้ชื่อว่าเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งที่สุดบนโลกใบนี้นะคะเจอน้ำท่วมค่ะ
Ooh, what's this?
ไปเจอข่าวมานะคะจาก ซี เอ็น เอ็น เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาค่ะพบว่าพายุถล่มแอฟริกาเหนือส่งผลให้เกิดน้ำท่วมที่ทะเลทรายซาฮาราค่ะเหตุการณ์นี้ค่ะเขาบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดมาจากภาวะโลกเดือดของเรานี่เองอันนี้นะคะเป็นภาพข่าวของ ซี เอ็น เอ็น ค่ะมันสามารถเลื่อนซ้ายขวาได้ภาพแรกอะค่ะมันจะเป็นภาพของเมื่อตอนวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ เนาะเขาจะแสดงให้เห็นพื้นที่ของทะเลทรายซาฮาราบางส่วนนะคะตรงนี้จะอยู่ในแถบโมร็อกโกกับแอลจีเรียพอปัดภาพมาที่ after ค่ะมันเป็นช่วงของวันที่ สิบ กันยายน ปี สองพันยี่สิบสี่ พื้นที่เดียวกันเลยแต่เราอะจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันมีสีฟ้าเข้มขึ้นซึ่งตรงนี้ค่ะแสดงให้เห็นว่ามันเกิดน้ำท่วมบริเวณซาฮารามากเลยทีเดียว แต่พีคในพีคไปกว่านั้นนะคะนอกจากน้ำท่วมแล้วเนี่ยทางดาวเทียมโมดิสของ NASA นะคะเขาไปจับพื้นที่มาได้ว่านอกจากน้ำจะท่วมแล้วอ่ะสักพักนึงอ่ะต้นไม้อ่ะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ลองปัดภาพตามซ้ายขวาอันเนี้ยนะคะเราจะเห็นว่าพื้นที่สีเขียวเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทางด้านบนนะนะคะซึ่งทางข่าวระบุว่ามันจะเป็นของทางฝั่งด้านเหนือต้นไม้เนี่ยจะเพิ่มมากขึ้น ว่าแต่อันนี้มันเป็นสัญญาณดีหรือว่าเป็นหายนะกันแน่ การที่ซาฮาราเกิดน้ำท่วมได้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ชั่วคราวนะคะบางทีมันอาจจะเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงถาวรเลยก็ได้บางคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยก็ดีนะซาฮารามันอยู่ดีๆแบบกลับมาเขียวชอุ่มเนาะมีความสดใสแต่ถ้ามองในอีกมุมนึงอะค่ะมันก็คือความผิดธรรมชาติอีกอย่างนึงนะที่มันเกิดขึ้นมาไม่แน่ตอนฝนตกเนี่ยที่มันเกิดน้ำท่วมขึ้นมามันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ไม่สามารถย้อนกลับมาอีกก็เป็นได้นะคะ
Ooh, what's this?
ว่าแต่เราต้องทำยังไงต่อไปจากนี้ถ้าเราไม่เริ่มทำอะไรบางอย่างตั้งแต่วันนี้นะคะเราอาจจะได้เห็นเหตุการณ์สุดขั้วแบบนี้เกิดบ่อยขึ้นจนไม่สามารถทำอะไรมันได้แล้วนอกจากได้แต่มองนะคะเราอาจจะต้องเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆที่เราสามารถทำได้เนาะอย่างเช่น อี พี ที่แล้วเป็นเรื่องของคาร์พูลอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบติดรถไปด้วยกันเพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่างๆได้หรือว่าเริ่มที่จะลดการก่อเกิด food waste ให้มันน้อยลงอย่าง อี พี ที่ผ่านๆมาที่เรานำเสนอกันได้อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีไม่น้อยนะคะที่จะช่วยให้โลกของเราเนี่ยชะลอการเดือดหรือว่าโลกร้อนขึ้นได้นะคะ
Ooh, what's this?
สำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยเพื่อจะได้ผลิต อี พี ต่อๆไปมาให้ทุกๆคนได้ดูกันอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ Greenventure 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 ตึ้ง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 แชร์จบ